สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CMO เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่หน้าวัดนะครับ ต้นสร้อยนะครับ อยู่ ในบริเวณประตูเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้โอ๊ตก็มาจากทาง ประตูช้างเผือกนะครับ ประตูช้างเผือกกับประตูเชียงใหม่อยู่ตรงกันข้ามกันนะครับ พี่ๆถ้าจะมาดูนะครับ คือคลิปนี้นะครับโอ๊ตจะพา FC นะครับพี่ๆ FC ไปชมห่านนะครับ ซึ่งเป็นกระแสไวรัลนะครับ ออกข่าวทุกช่องนะครับ ในสื่อนะครับ ทั้งในโซเชียลด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับห่านนะครับสำหรับพี่ๆที่จะมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็สามารถมาจาก เส้นถนน โรงเรียนยุพราชนะครับสามกษัตริย์แล้วก็ตรงมาที่นี่ที่นี่สามารถจอดรถนะครับ คิดว่านะครับปกติจะไม่ค่อยเห็นรถจอดตรงนี้นะครับ คิดว่ารถเหล่านี้ก็น่าจะมาดูน้องห่านเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์จอดด้วยนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่ตอนเย็นนะครับ ก็จะมีน้องๆนะครับ เด็กๆนะครับ ก็เลิกเรียนกันนะครับ ขณะนี้เวลา 6:45 นะครับ ชาวต่างชาตินะครับ ก็ยังชอบไส้กรอกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปนะครับถ้าไป ตรงไปนะครับ ตรงนี้จะมีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับโอ๊ตก็จอดรถตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินไปถึงประตูเชียงใหม่ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีตลาดนะครับ ตลาดชื่อว่ากาดประตูเชียงใหม่นะครับ โอ้มีร้านขายของเก่าด้วย โซนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ค่อนข้างเยอะนะครับพลุกพล่านนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ แถวนี้ก็จะมีที่พักนะครับ โรงแรมต่างๆนะครับ หลายๆที่นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เดินออกมาจากที่พักนะครับ เดินเที่ยวกัน ซึ่งด้านหน้านะครับจะเป็นประตูเชียงใหม่ แล้วก็จะมีคูเมือง คือเวลานี้นะครับ ประมาณ 6 โมงกำลังดีนะครับพระอาทิตย์แสงอ่อนๆนะครับ ถ้าวันไหนฝนไม่ตก ร้านนี้นะคะเป็นร้าน เป็นไนท์คลับนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เยอะมากเลยนะครับ ตอนดึกๆ นี่นะคะภาพบรรยากาศตอนเย็นนะครับ มีรถตุ๊กๆรถแดงเยอะเลยนะครับ มีแท็กซี่ด้วยนะครับ แท็กซี่ส่วนมากก็จะจอดที่สนามบินนะครับ ตลาดนี้นะครับ ตอนเย็นจะมีชาวต่างชาติเยอะมากนะครับ ก็ถ้าเทียบกับตลาดช้างเผือกนะครับ ที่นี่จะคนจะเยอะกว่านะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าที่คนเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนทางม้าลายนี้ไปนะครับ ก็จะเจอกับตรงนี้ก็จะเป็น food center นะคะ เป็นศูนย์อาหาร นะครับ บรรยากาศแบบไทยๆ เป็นร้านอาหารริมทาง ที่ ชาวต่างชาติชอบมาก ตอนนี้นะครับ ร้านค้าแต่ละร้านก็เพิ่งมาตั้งนะครับ เดี๋ยวถ้าตอนเย็นๆกว่านี้ ก็จะมีนะครับ คนเยอะกว่านี้ครับ น้องห่านอยู่ไหนเนาะ ก็เห็นข่าวนะครับ ซึ่งบางทีโอ๊คก็ไม่ได้ออกจากบ้านนะครับ ก็ นี่เจอแล้วนะครับ ก็เห็นที่ นะครับ ออกข่าว ว่านะครับ ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็จัดเก้าอี้เพิ่มนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งชมนะคะ เป็น location เป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่ นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับ คนเยอะเลย นี่นะครับ มีน้องๆเด็กๆ เจอแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวจะพาชมนะครับ แล้วเดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ จะได้ มีภาพสวยๆ ให้พี่ๆได้ชมนะครับ ในบรรยากาศจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีพี่ๆ FC นะครับ ที่คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ หลายๆคลิปนะครับ บางท่านก็เคยอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เห็น คลิป วิดีโอที่โอ๊ตทำนะครับทำให้คิดถึงจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของน้องนะครับ อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ คือวันนี้ก็น่าจะวันที่5นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ขอความช่วยเหลือนะครับ งดให้อาหารน้องห่าน ห้ามให้อาหารนะครับ ไม่แกล้งหรือทำให้น้องห่านตกใจนะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะครับ เพราะว่า นะครับ การมีห่านนะครับ ก็จะทำให้ ให้น้องห่านได้กินจอกแหนนะครับ ลดภาวะ ของ ทำให้น้ำสะอาดขึ้นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันก็จะมี จอกแหน เอาเป็นสีเขียวมรกต อีกอย่างก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่ให้กับ จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนโอ๊ตอยู่ต่างประเทศนะครับ ตอนที่ไปเที่ยวต่างประเทศ หลายๆประเทศนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นอร์เวย์ เดนมาร์ก แล้วก็อัมสเตอร์ดัมต่างๆเหล่านี้นะครับ เขาก็จะมีสวนสาธารณะที่มีหงส์ ซึ่งหงส์เป็นหงส์ธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีรัฐบาลมาปล่อยนะครับ คือหงส์มันจะ สวยงามมากนะครับ เวลามันอยู่ใน ริมน้ำนะครับ ที่เป็นสวนสาธารณะ ก็เชียงใหม่น่าจะได้ไอเดียจากตรงนั้นมาด้วยนะครับ นี่นะครับก็ คนดูเยอะเลยวู้อันนี้อยู่กันเป็นฝูงเลย เดี๋ยวโอจะเดินไปทางนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีสะพาน นะครับ สะพานนี้จะอยู่ตรงกันข้ามกับ ธนาคารกรุงเทพนะครับ ซึ่งถนนจังหวัดเชียงใหม่ขับง่ายมากนะครับเพราะว่าจะเป็น one way นะครับเป็น one way จะทำให้ลดภาวะของการรถติดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถนนก็ สะอาดสะดวกนะครับแล้วก็ปลอดภัยโอ้โฮ ก็รู้สึกว่าคึกคักนะครับแล้วก็ เป็นการสร้างกระแสนะครับ viral แล้วก็ คนไทยนะครับชาวเอเชียต่างๆก็รักสัตว์อยู่แล้วนะคะพอเห็นสัตว์แบบนี้นะครับก็จะรู้สึก ว่าน่ารักนะครับ วันนี้นะครับเห็นน้องๆนะครับหลังเลิกเรียนก็มาตรงนี้นะครับ เห็นว่า มีการแซวกันว่าน้องๆกำลังฝึกงานอยู่ใน7วันนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า work โอเคก็น่าจะมีนะครับเพราะว่า รอบคูเมืองนะครับ4ทิศนะครับก็ค่อนข้างที่จะกว้าง นะครับ แล้วก็มีน้ำอยู่แบบนี้นะครับทั้งปีเลย นะครับแล้วก็บางจุดก็จะมีพลุด้วยเอ๊ย มีน้ำพลุนะครับมีน้ำพลุ แสงสะท้อนนิดหนึ่งนะครับ นั่น <laughs> ไข่ตอนโอ๊ตเป็นเด็กๆนะครับในหมู่บ้านโอ๊ตก็เลี้ยงมีคนที่เลี้ยงห่านนะครับแล้วห่านมันจะดุมาก มันจะไล่นะครับ คนที่ไปหน้าบ้าน หลังนั้นนะครับแล้วก็ โอ๊ตตกใจนะครับเด็กๆก็กลัวห่านนะครับตอนนั้น แล้วก็เวลามันมีไข่อะไข่มันจะฟองใหญ่มากนะครับไฟฟองใหญ่กว่าไข่ไก่ไข่เป็ด นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆนะครับไปดูน้องใกล้ๆกัน น่ารักมากอยากเห็นมันตอนว่ายน้ำนะคะตรงที่ตอนที่อยู่กลางสระนะครับ เด็กน้อยนะครับให้ความสนใจกันเยอะมากน่ารักดีนะครับ เดี๋ยวจะไปฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ นะครับ
มีหนึ่งตัว โอ้ ถือว่ามัน
พอเรามาเดินมาฝั่งตรงข้ามนะครับ แบบนี้ก็ได้อีกฟีลหนึ่ง โอเคนะครับสำหรับ EP นี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ใน EP หน้า นะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ